เกริกนะครับ ซึ่งท่านก็มี คุณาประคุณในการที่จะขับเคลื่อนนะครับ ในเรื่องวงการการศึกษานะครับ จากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นเสาหลักอันหนึ่งของประเทศมีความเก่าแก่นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีกระบวนการในการพัฒนาการเรียนการสอนเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องมหาวิทยาลัยเกริกเป็นมหาวิทยาลัยต้นๆที่มีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างยั่งยืนมาตลอด จนถึงวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าการพัฒนาไม่ได้เจาะจงอยู่แค่ภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งในเรื่องของการใช้ภาษาจีน ภาษาอาหรับ และแน่นอนว่าภาษาไทยที่มีความเข้มข้นแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ การเรียนการสอนจากในอดีตเนี่ยก็มีคณะอยู่ไม่กี่คณะวันนี้ก็จะมีอยู่เพิ่มขึ้นมาหลายคณะทั้งในระดับของปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกศิษย์เก่าของเราก็ไป ทำงานนะครับรับใช้สังคมกันในหลากหลายสาขาครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราที่เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเกริกครับ